เด็ก 65 คนไหนที่อยากเรียนต่อสายดนตรี วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลเปิดรับตรง 65 กันแล้วนะครับ โดยจะมีการเปิดรับสมัครถึง 4 ครั้งด้วยกัน ครั้งที่ 1 เปิดรับสมัครวันที่ 4 กันยายน 64 ครั้งที่ 2 เปิดรับสมัครวันที่ 27 พฤศจิกายน 64 ครั้งที่ 3 เปิดรับสมัครวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 65 ครั้งที่ 4 เปิดรับสมัครวันที่ 31 มีนาคม 65 สาขาที่เปิดรับก็จะมีดังนี้ สาขาวิชาปฏิบัติดนตรีคลาสสิก สาขาวิชาดนตรีไทยและดนตรีตะวันออก สาขาวิชาดนตรีแจ๊ส สาขาวิชาดนตรีสมัยนิยม สาขาวิชาละครเพลง สาขาวิชาการประพันธ์ดนตรี สาขาวิชาดนตรีศึกษาและการสอน สาขาวิชาธุรกิจดนตรี สาขาวิชาเทคโนโลยีดนตรี สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Website www.music.mahidol.ac.th/th/schedule